สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับผม คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้อง นะครับ มาเบิงวิธีเลือกส้มเขียวหวานนะครับ แนะนำวิธีเลือกส้มเขียวหวานนะครับ เพื่อมาขายนะครับผม พอเข้าไปนะครับฮอด ตลาดค้าส่งนะครับ คือจัง ของทีมงานพรมแดงเขานี่นะครับ รับสินค้าจากตลาดเมืองทองอุดรนะครับ พอเข้าไปเห็นสินค้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เข่งไว้แบบนี้นะครับ ใส่เข่งไว้ นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการเลือกส้มเขียวหวานนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ไปซิม นะครับ มันอาจจะหวานเป็นบางลูกนะครับ แต่ว่าวิธีเบิงนะครับ ว่ามัน พอจะเอามาขายนะครับ ได้หรือบ่ได้นะครับ วิธีการเลือก มีวิธีการเบิงจังไหนแน่นะครับ ขั้นแรกนะครับ เฮากะ เลือกที่ผิวสวยก่อนนะครับ ผิวสวย นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ร่วมเบอร์ไล่ เบอร์ผิวสวยบ่สวยนะครับ นี่นะครับ แรกเห็นนี่มันต้องเอาความสวยละก่อนนะครับ อย่างที่สองนะครับ เบิ่งสี นะครับผม สีเหลืองหรือบ่เหลืองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่น ความสำคัญนะครับ พี่น้อง นะครับ เพราะว่าส้มนี่ถิ่มเอาไว้มันก็เหลืองอยู่แล้วนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อยู่ข้อที่3นะครับ ข้อที่3เบิ่งขั้วนะครับ ขั้วที่เขาเจ้าเด็ดออกจากต้นนี้นะครับ นี่ อันนี้ทั้งก้นนี่ทั้งหัวนะครับ เบิ่งทั้งหัวมองขั้วนะครับ ถ้านะครับมีห้อยเด็ดใหม่ๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็นมันสิเป็นห้อยเด็ดใหม่ๆนะครับ แล้วเบิ่งว่าตอนขั้วที่โดนเด็ดใหม่ๆนี่นะครับ ลูกมันสีหยังนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกสีออกจะเริ่มเหลืองนะครับ แสดงว่าตอนที่เขาเจ้าเก็บใหม่ๆนี่ นะครับ ผมมันแก่แล้วนะครับ โอกาสที่จะหวานนี่จะหลายนะครับ อย่างที่สองนะครับ เปลือกแม่นจี ลงแวกแล้วจังซี่นะครับ ลงแวกแล้ว นะครับ ลงหรือยังบ่ลงนะครับ ให้สังเกตที่เปลือกนะครับ นี่นะครับ เปลือกนี่บ่เกี่ยวกับหนาหรือบางเด้อพี่น้อง แต่ว่าให้เบิ่งว่า เปลือกนี่มันแข็ง หรือมันนิ่มนะครับ มันแข็งหรือมันนิ่ม ให้เบิ่งทั้งก้นนะครับ ส้มที่หวานนะครับบ่ว่าจะเป็นสายน้ำผึ้งหรือว่ามื้อนี้เฮาตัวอย่างเฮาเป็นส้มสีทองนี่ เบื้องตรงก้นมันจะมีช่องว่างนะครับมีช่องว่างอันนี้คือเริ่มหวานแล้วนะครับคือส้มที่มันแก่แล้วนะครับเบื้องขั้วเก็บใหม่สีเหลืองนะครับ อันดับ2พลิกก้นมานะครับ ก้นมันจะบุ๋มบุ๋ม บ่ตึงนะครับนี่หน่วยนี่บ่แก่นี่ แต่ว่ามันเหลืองเพราะว่ามันโดดนะครับนี่ ก้นมันต้องบุ๋มบุ๋ม เป็นหยังคือเป็นจั่งสั้นนะครับเพราะส้มมันแก่นะครับมันจะ เปลือกนะครับมันจะร่อนออกนะครับ มันจะร่อนออกจากเนื้อนะครับก็คือแกะเปลือกง่ายนะครับแกะเปลือกง่าย นี่ครับ พอเราเอามือจับเบิงนะครับ พลิกเบิงหัวแล้วก็จับเบิงก้นนะครับ มันจะมีหม่องให้กดปอกจังซี่นะครับ นี่พี่น้อง อันนี้ของเฮาตัวอย่างเฮาจะเป็น ส้มสีทองนะครับ คันเก็บแก่ๆนี่ก็หวานบ่แพ้ส้มอย่างอื่นคือกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าคัน เก็บตอนยังบ่แก่นี่ก็ส้มคักครับ ปานบักนาวพู้นละ อันนี้ก็บ่ค่อยคักปานใดนะครับเพราะว่าผมเอาเบอร์น้อย เห็นว่าผิวมันสวยนะครับ เห็นว่าผิวมันสวย แล้วก็ เพิ่นเก็บแก่แล้วนะครับก็เลยเลือกเอาถึงสิน้อยแน่ก็ว่า ราคาบ่แพงเฮาก็มาทำ ราคาได้ถูกนะครับอันนี้เอามาขายเป็น3 โล 100นะครับผม นี่ครับ หวาน หวานเจี๊ยบเลย คือคันแก่แล้วมันสิเป็นจังซี่ เวลาเฮาแกะนอกจากสิแกะง่ายแล้วนะครับ มองกลางมันนี่ มันจะเหมือนมันแยกออกจากกันนะครับ นี่ครับ พอแก่แล้วนี่ บัดพอเวลาเฮาจับตรงก้นนี่นะครับมันจะบุ๋มลงไปจังซี่ พร้อมที่จะให้เฮาแกะนะครับ นี่ครับขั้วกับแกะไม่เด็ดมาใหม่ๆนะครับบ่เกิน2มื้อนะครับนี่ บ่เกิน2คืน เพิ่งเด็ดมาเลย นะครับแต่ว่าลูกมันเหลืองแล้วนะครับนี่ละส้มมันแก่นะครับคือเหลืองคาต้นเอาง่ายๆนะครับเหลืองคาต้นแล้ว นะครับ มีบุ๋มๆลงไป นะครับบ่ว่าจะเป็นส้มน้อยส้มใหญ่ จะเป็นส้มสีทองส้มสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งหรือว่าส้มบางมดแห่งสังเกตง่ายนะครับเพราะว่าเปลือกเขาจะออกหนาๆนะครับทั้งนั้น เปลือกหนาๆมองก้นนี่จะบุ๋มลงไปเลยนะครับ ส้มจีนคือกันนะครับ ถ้าเริ่มหวานแล้วนะครับเบื้องขั้วข้างบนนะครับมันจะเป็นกีบๆอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นกีบๆก็คือมันเป็นเหี่ยวๆนะครับเป็นเหี่ยวๆแต่ว่าขั้วนี่ยังเด็ดมาใหม่ๆนะครับยังมีสีเขียวอยู่นะครับ นี่ครับก้นคือกันนะครับมันจะบุ๋มลงไปเห็นไหมครับ นี่ครับเฮ็ดให้เขาแกะได้ง่ายๆส้มจีนก็คือกันนะครับ นี่ครับแต่ว่าต้องเบิ่งขั้วก้อนขั้วนี่ต้องเป็นยังเขียวอยู่นะครับ คล้ายๆว่าเก็บมาใหม่ๆ ส้มจีนที่หวานเนี่ยจะเป็นเหี่ยวๆเล็กน้อยนะครับนี่ครับ มองกลางนี่เป็นจังซี่เลย ร่อนออกนี่ครับ หวานคักอันนี้ก็ได้ หวานแบบน้ำผึ้ง ถ้าเกิดว่า แต่ละข้อที่เว้ามานี่ มันยังบ่ได้ตามที่เราต้องการก็ พยายามจะเอามาหลายนะครับ แต่ว่ากับมีติดร้านไว้ก็ดีนะครับเพื่อพี่น้องเขาเจ้า ลูกค้าเขาเจ้ามาซื้อไปไว้หวายไว้หยังสินะครับมันก็ขาดบ่ได้นะครับส้มนี่ แต่คันเฮาอยากขายแบบหวานอีหลีนะครับเสียได้เต็มปากเลยว่าส้มเฮาหวานนะครับ พยายามเบิ่งตามที่ผมบอกนะครับคั่วสดผิวเหลืองนะครับ จับเบิ่งเปลือกนะครับบ่ว่าสิขัดแวกบ่ขัดแวกนะครับ ว่าบ่ว่าสิลงแวกบ่ลงแวกนะครับก้นมันดิ เป็นบุ้มๆเขานะครับ คือเปลือกเขามันแยกกันแล้วนะครับนี่ข้างในนี่ไอ้เนื้อข้างในนี่มันแยกกันออกจังซี่แล้วนะครับ นี่ครับคือจังส้มจีนเนี่ย เนื้อมันแยกกันออกเพราะว่ามันแก่จัดนะครับแก่คาต้น มันสุกแต่อยู่กับน้ำต้นนะครับ แห้งเฮามาถิ่มไว้จะคืนนึงนะครับ บวกกับที่กว่าเขาจะมาฮอดหม่องขายส่งนี่ก็2 คืนแล้วครับ2 คืนเฮามาถิ่มไว้อีกจักคืนนึงเป็นคืนที่3นี่หวานคักครับ นี่พี่น้อง ขนาดส้มสีทองเบอร์หน่อยได้นี่ แต่ว่าคันเฮาเลือกนะครับเลือกเป็นนี่ จะหวานคือเก่านะครับบ่จำเป็นต้องซีมเลยนะครับ ไปฮอดร้านขายส่งนี่ ถามเขาเจ้าเลย ว่าเก็บมาโดนไปนะครับ ส้มนี่คันเขาเจ้าว่า ลงไม้นะครับลงไม้เขากับเบิงขั้วเลย คันขั้วมันไหม้ตามที่เขาบอกอีหลีนะครับ แม่นผิวมันจะตึงบ่ตึงนะเขาบ่สำคัญแหละเขามาเบิ่งก้นพี่บัดนี้ นะครับ ก้นมันสิบุ๋มลงไปให้เขาแกะง่ายนะครับเอาง่ายๆไป นะครับ นี่พี่น้องมันสีเขียวจังซี่มันก็ถือว่าแก่จากต้นแล้วนะครับทิ่มไว้บ่โดนก็หวานนะครับ หมากเขียวๆนี่ครับ มันสีเขียวปานใดนะครับ คันมันแก่แล้วก็คือแก่มันก็หวานคือเก่านะครับ นี่พี่น้อง สุดยอดเลย นี่ครับอันนี้จะเบอร์น้อยแน่จักหน่อยนะครับ เบอร์น้อยแน่จักหน่อย เขาเฮ็ดเป็นถุง50 บาทนะครับเขาก็ให้ พุ่นแล้วนะครับ โลครึ่ง โล6 ขีด 7 ขีดพุ่นนะครับเพราะว่าเขาให้เต็มถุงนี่เลยนะครับ แต่ว่าส้มจีนนี่ ถุงละ50 บาทเขาจะให้อยู่แค่โล2 ขีดนะครับ นี่พี่น้อง คันขายเป็นกิโลก็ประมาณกิโลละ40 บาทนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่ามือเก่าแล้วเขาจะมีวิธี ตรวจสอบความหวานบ่หวานนะครับด้วยการโทรเช็คนะครับ ด้วยการ เช็คจากสวนพุ่นละนะครับเช็คจากร้านส่งเช็คจากสวนนะครับส่วนมือใหม่เขาไปนะครับ ไปฮอดนะครับ เขารู้วิธีเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะสามารถเลือกบักส้มนะครับ ที่มันหวานมาขายได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ เอาอีกจักหน่อยก็นะ หวานหวานหวาน